ไวเหมือนโกหก อุ้ยไวอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีพันคนแล้วเหรอเพิ่งศูนย์วินาทีเองนะ ไวมาก สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยคนอุ้ยไวเวอร์
บอส
กดแชร์ไปค่ะ
ให้พี่มาแล้วใช่ไหม
วิพันห้าแล้วว่ะยังไม่ถึงหนึ่ง <laughs> หนึ่งนาทีพันห้า
เพราะว่าพรุ่งนี้หนูยังถามน้องว่ามันไม่ทันเพราะว่าวันนี้
พวกเธอมันติดหวยนะพวกเธอมันรอฉันอยู่ใช่ไหม พวกเธอมันรอฉันอยู่ใช่ไหมพันเจ็ดละพันแปดละเอ้า
เราเปิด มันอยู่แล้ว เยอะ เราเพิ่งรู้ว่ากะดึกเขาอยู่กันหกเมื่อเช้าอยู่กันแค่สาม
ขออนุญาตทาลิปมูเตนะทุกคนขา
ได้ค่ะ
ขออนุญาตทาลิปเนสกาแฟนะ
โอเคได้ค่ะบอส
สองพันคนละ คุณพระหนึ่งนาทีสองพันคนประวัติศาสตร์ค่ะเฟซเพจฉันสองพันห้าไว้
อ๋อโอเคได้
ทุกคน สองพัน
โอเค
ไวมาก
กะดึกก็สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าแต่กะดึกจริงๆให้น้องได้เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
สองพันเจ็ดอุ้ย อุ้ยตาย ทุกคนอย่ากดดันฉันมากนะ
โอเค
ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันนอนไม่หลับ ฉันฉันนอนหลับนะแต่ฉันแบบมันตื่นเต้น
ได้ค่ะแล้วหนูก็คือถ้าเป็นอิวตอนเช้าเป็นพี่
มันกดดัน
แล้วก็เป็น
มันแบบสามพันคนสวัสดีค่ะ
อิ๋วกับ ได้ค่ะพี่ขอทาง
ว้าย
ให้อิ๋วของโอ้โหน้องปอ
เป็นหมื่นแน่วันนี้ฉันกล้าพูดว่าคนดูฉันหนึ่งหมื่น
อ๋อ
เอาให้ถึงหมื่นเลยไหม แต่ไม่ต้องดูเยอะหรอกไม่เอาไม่เอาไม่อยากดัง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนใหม่เลยบอส
ไม่อยากดังไม่ต้องดูเยอะเอาดูเท่าไหร่เท่านั้นเท่าไหร่เท่ากันไม่ได้อยากดังมากเอาตรง
โอ้โห
ๆลึกๆก็ชอบคนดูเยอะไหมชอบนะ
เอ่อ
ชอบคนดูเยอะนะแต่แบบ
ใครถอนโอเคครับมันว่าอย่างนี้
มันก็
พี่ก็ถามว่าใครถอนอยู่
อืม
หนูก็เลยว่าอย่าไปพิมพ์มันนะนี่คนละอันกัน
สีปากคือแบบ มีใครให้มากกว่านี้ไหม
โอเคค่ะบอส
สามพันแปดสามพันเก้าสี่พันสวัสดีค่ะ มามีใครมากกว่านี้ไหมสีปาก สวัสดีค่ะกดแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วน
ได้เดี๋ยวบ่าย
กดแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนทุกฉันรู้ว่าทุกคนรอวันนี้มานาน สิบห้าวันทุกคนรอวันนี้มานาน ทุกคนรอวันนี้มานานใช่หรือไม่ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ
ค่ะบอส
จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยใครอยากได้สายด่วนก่อน
ใช่ค่ะ โอเค
สวัสดี สี่พันห้าร้อย สวัสดีค่ะ
ได้
อ่ะ รอขึ้นให้ถึงที่สุด
ใช่
ขึ้นให้สุดแล้วก็ลงให้มิด
โอ
ฉันขอดมยาดมหน่อยนะ ฉันจะเป็นลม
โอเคได้เดี๋ยวหนูจัดไปเดี๋ยวส่งให้บอส
สี่พันห้าแล้ว สี่พันหก
อ๋ออ๋อ โอเค ได้ค่ะแต่ว่า
สี่พัน
ไม่เดี๋ยวหนูจะติดต่อ
เฮ้ย
ตอนบ่ายอะหนูจะให้เป็น
สี่พันเจ็ดแล้ว
อิวอิ๋วกับอาร์มเพราะมันเป็นสายด่วน
ถึงหมื่นไหม กดแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วน
แต่ว่าอิ๋วว่าถอนของ อาร์มมาถอนของโอเค จะได้ไม่ต้องไปให้ต้องไป
เมื่อวานฉันไม่หาซื้อลอตเตอรี่มาเพิ่มอีก
ถ้าจะอยู่เป็นตอนดึก
ทุกคน
ใช่ยอดน้อยๆ
ทุกคนหมดเป็นหมื่นนะเอาตรงๆลอตเตอรี่งวดเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่จะได้ให้มันอยู่ด้วยกัน
ตรงๆ
ได้
สี่พันแปดสวัสดีค่ะกดแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วน
แต่หนูจะจัดให้เป็นอิ๋วกับอาร์มอ่ะ อิ๋วกับอาร์มอะมันจะบ่ายสองถึงประมาณสามทุ่มนะบอส
หนึ่งห้าสองสาม
เพราะหลังสามทุ่มมันไม่มีอะไรแล้ว ใช่ โอเคเพราะมัน
ลิงก์ด้านล่างนะ บอกขอสายด่วนเจนุ เข้าไปรอก่อน
โอเคได้ค่ะ
อ่ะห้าพันคนสวัสดีค่ะ
ได้
เฮ้ยตื่นเต้นเว้ยคนดูเยอะมากตั้งแต่ไลฟ์สดมาครั้งแรกในชีวิต กล้าพูดได้เลยนะถามว่าชอบคนดูเยอะไหมชอบ
โอเค โอเค
แต่กดดันโคตรกดดันเลยทุกคน มันเป็นชี้วัดละ ว่าเจนุกงวดเนี้ยจะเป็นอีนุกหุยทุกคนเจเพิ่งมารู้ว่าตัวเองซื้อลอตเตอรี่เยอะมากขนาดนี้ หุยฉันไม่เคยซื้อมากขนาดนี้เลยนะเนี่ยเป็นหมื่นๆเลยอ่ะ หมื่นกว่าบาทมั้ง เรียกคุณนุกซ้อมคุณนุกไว้สิคุณนุกสวัสดีค่ะไหนทุกคนซ้อมเรียกดิ ห้าพันเจ็ดสวัสดีค่ะ ซ้อมเรียกหน่อย หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าพอแล้วล่ะ อุ้ยพอแล้วเนาะแม่ คน อย่างน้อยอ่ะเจ๊คิดแค่นี้ งวดนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเข้าไหมหรือไม่เข้าอย่างน้อย ฉันก็เคยทำให้ทุกคนถูกหวยกับฉันไปเยอะ แล้วก็อย่างน้อยฉันก็มีคนดูหนึ่งหมื่นคนอย่างที่เคยอย่างที่ฉันเคยแบบ เคยเคยคิดเอาไว้เคยฝันเอาไว้ ว่าวันหนึ่งคนดูกูจะต้องแปดพันหมื่นหนึ่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะอย่างน้อยฉันก็เคยแบบ ทำได้วะ ต่อให้วันนี้มันจะเป็นไงก็แล้วแต่ อย่างน้อยเจ๊ก็ทำได้ แต่รางวัลที่หนึ่งอยู่กับเจ๊แล้วนะทุกคน อยากจะบอกว่ารางวัลที่หนึ่งตอนนี้อยู่กับเจ๊แล้วทุกคนไม่ต้องไปหาที่ไหนเพราะเจ๊ได้กว้านซื้อมาหมดแล้วค่ะ แปดพันหก สวัสดีค่ะ นะคะ อยากจะบอกว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่กับเจแล้วนะ ทุกคนไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย แบ่งจักสองใบได้ดิ แต่ขอตรวจก่อนนะอุ้ยตรวจไม่ไหวแน่ๆเลยอะเยอะมากบอกเลยว่าคือเยอะมากจริงๆเยอะมาก อ่ะทุกคนมาหนึ่งหมื่นคนเริ่ม มาขอแบบ ให้ฉันได้ชื่นใจอย่างน้อยวันหนึ่งฉันเคยทำมันได้วะฉันเคยมีคนดูหมื่นคนวะ ขอแบบให้มันเป็นความทรงจำเจ๊หน่อย ไม่ว่าวันนี้เลขเจ๊จะเข้าหรือไม่เข้าแต่เจ๊ขอให้ทุกคนโชคดี เจ๊นุกขออวยพรให้ทุกคนที่ดูไลฟ์สดเจ๊โชคดีขอให้ดวงเราหนุนนำกัน ขอให้ดวงเราหนุนนำกันค่ะ เก้าพัน คนสวัสดีค่ะ สิบวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เพราะว่าบ้าน
สิบ
อ๋อมันบอกว่าไม่นาที สามนาที
โอเค โชคดีนะทุกคน อะไรจะเกิดก็เกิดนะผิดถูกขออภัยนะคะ ผิดถูกขออภัยด้วย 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 นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับวันนี้ ผิดถูกถ้าเลขวันนี้เลขรัฐบาลเจนุกผิดถูกประการใดขอกราบขออภัยกับทุกคนด้วยนะคะเจได้ทำทำเต็มที่ละ ทำเต็มที่ละ นะคะแต่ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามเจนุกนะคะ ขอให้ดวงเราหนุนนำกันไปแบบนี้ตลอดไปนะคะ